สวัสดีครับทุกคน แน่นอนว่าคงเคยได้ยินเรื่องราวของผู้นำผู้ยิ่งใหญ่กันบ้างแล้ว แต่เคยได้ยินเรื่องราวของจักรพรรดิองค์แรกของจีนหรือเปล่า เรื่องราวของชินซื่อหวงตี้คือตำนานที่เล่าขานกันมาช้านานกว่านะ ยุคชินซื่อหวงตี้ดินแดนจีนประกอบไปด้วยรัฐต่างๆที่ทำสงครามกัน แต่ในปีอามาฮะเลียเมกก่อนคริสต์กาลเอียงเจิง หรือที่รู้จักกันในนามชินซื่อหวงตี้ได้รวบรวมรัฐเหล่านั้นเข้าด้วยกัน ภายใต้ราชวงศ์ชิน การรวมศูนย์อำนาจของเขาวางรากฐานให้จีนยุคใหม่ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด เขายังริเริ่มการก่อสร้างกำแพงเมืองจีน อันยิ่งใหญ่เพื่อป้องกันการรุกรานจากทางเหนือ รวมถึงกำหนดมาตรฐานน้ำหนักตวงวัดและเงินตราทั่วทั้งอาณาจักร เป็นความทะเยอทะยานเหลือเกิน อย่างไรก็ตาม ช่วงเวลาการปกครองของเขาก็เต็มไปด้วยความโหดร้าย ชินซื่อหวงตี้ปราบปรามผู้เห็นต่างเผ่า ทำลายตำราและฝังนักปราชญ์ ทั้งเป็นความหลงใหลในการควบคุมของเขานั้นไร้ความปราณี ถึงกระนั้นมรดกของเขาก็รวมถึงในการค้นพบทางโบราณคดีที่น่าทึ่งที่สุด นั่นก็คือกองทัพดินเผาทหารดินเผา นับพันที่ปกป้องสุสานของเขา เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อในชีวิตหลังความตายและการแสวงหาอำนาจชั่วนิรันดร์ แม้ราชวงศ์ของเขาจะล่มสลายอย่างรวดเร็วหลังการสิ้นพระชนม์ แต่ผลกระทบของชินซื่อหวงตี้ที่มีต่อประวัติศาสตร์นั้นไม่อาจปฏิเสธได้ เขาคือผู้นำที่กล้าฝันใหญ่และเปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศชาติ